ทุ่งพุ่นหน่อยทั้งทั้งไอ้ เทพสถิตเนี่ยเขา
ครับ
เขาปลูกเสริม
อ๋อปลูกเสริม ตรงนี้คือแบบธรรมชาติเลยแม่นบ่ครับอืมอืม
ธรรมชาติล้วนๆ
โอ้สุดยอด สวยงามอีหลีครับนะ
กราบสวัสดีน้าๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผมแล้วก็น้าๆที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่นำนะครับ มื้อนี้ก็สิพาน้าๆมาเที่ยวทุ่งบัวสวรรค์นะครับผม ก็สิมีทุ่งดอกกระเจียวมีผาหำหดนะครับ อยู่ข้างในนะครับผม ซึ่งทุ่งดอกกระเจียวนี่อยู่จังหวัดชัยภูมิผมนี่ก็สิมีอยู่สองหม่องนะครับผมหม่องหนึ่งก็อยู่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามนะครับอีกหม่องหนึ่งนี่ก็อยู่ อุทยานแห่งชาติไทรทองนะครับอยู่แถวบ้านผมนี่แหละครับผม ห่างจากบ้านผมก็ประมาณสี่สิบกิโลครับมื้อนี้ก็มีโอกาสขับรถมาเที่ยวชมนะครับวันแม่นะครับมื้อนี้ ก็พาหลานๆมาเที่ยวนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับผมเฮาก็ไปซื้อตั๋วนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋ว มื้อนี้ก็เป็นวันแม่นะครับที่ผมมานี่ก็
ขึ้นสองแถว
เพิ่นเปิดให้เข้าฟรีครับได้ จ่ายแต่ค่าสองแถวนะครับผมขึ้นไปนะครับผม อันนี้ก็เป็นอัตราค่าบริการนะครับส่วนบุคคลผู้ใหญ่ก็สี่สิบบาทเด็กน้อยก็ยี่สิบต่างชาติก็อีกคนละราคานะครับผม อ่าสำหรับรถเก๋งนะครับผู้ใดเอารถเก๋งมาก็บ่สามารถเอาขึ้นไปได้นะครับต้องนั่งสองแถวไป จั่งผมนี่แหละครับผม ถ้าผู้ใดมีรถกระบะหรือพวก
รถเก๋งครับ
Fortuner จั่งซี้ก็สามารถเอาขึ้นไปได้นะครับผม นี่ เราก็ไปรอขึ้นสองแถวครับบัดนี้ ก็รอจนคนเต็มครับ
ซื้อตั๋วจักอัน
รถเพิ่นจั่งค่อยสิออกนะครับผม
เท่าใด
ตั๋วนี่ก็สามารถ ไปกลับได้เลยนะครับผม ขากลับเราขึ้นคันใดกลับก็ได้นะครับผม
ไป ขึ้นรถ
บ่จำเป็นต้องเป็นคันเก่านะครับไปเรา รอออกเดินทางครับผม ตอนนี้ก็คนเต็มรถแล้วครับผมออกเดินทางแล้วครับผม สำหรับทุ่งบัวสวรรค์ที่เราสิไปนี่ก็มีระยะทางห้ากิโลเมตรนะครับผาสุดแผ่นดินหรือผาหำหดนี่ก็มีระยะทางเจ็ดกิโลเมตรนะครับ ซึ่งรถสองแถวเพิ่นก็ ไปจอดแค่ทุ่งบัวสวรรค์นะครับผมถ้าผู้ใดสิไป ผาหำหดก็ต้องย่างต่อไปอีกสองกิโลนะครับผม ถนนหนทางก็ยังบ่แล้วดีปานใดนะครับนั่นน่ะก็ยังมีเป็นลูกรังอยู่นะครับผม ก็เหตุผลที่เขาบ่ให้เอารถเก๋งขึ้นมาเนาะครับเนาะก็ย้านมันขึ้นมาบ่ได้นะครับก็ขึ้นได้เฉพาะรถกระบะรถ Fortuner หมู่นี้นะครับผม อ่า เจ็ดแปดปีที่แล้วนะครับผมที่ยังบ่มีชื่อเสียงนะครับผมก็มาหาเก็บหงเก็บเห็ดแถวนี้แหละครับนั่นน่ะ เอารถมาจอดไว้ตรงที่เขาเฮ็ดถนนคอนกรีตสุดนะครับผมก็ย่างหาเก็บเห็ดครับแถวนี้แต่ตอนนี้เพิ่นก็ห้ามแล้วนะครับผมเพิ่นก็บ่ให้เข้ามาหาแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็น สถานที่ท่องเที่ยวแล้วเนาะ ตอนนี้เราก็ ขับรถขึ้นมา ใกล้จะถึง จุดจอดรถแล้วนะครับผม เขาก็มีห้องน้ำร้านอาหารนะครับให้บริการอยู่ข้างบนนำนะครับผม เพื่อผู้ใด อยากกินนงกินน้ำนะครับหิวคงหิวข้าวมีเบิดนะครับผมมีจุดตั้งเต็นท์ตั้งแคมป์นะครับ อยู่ข้างบนนี่ ก็ลองสอบถามเจ้าหน้าที่เบิ่งได้นะครับผม ผู้ใดสนใจอยากมาตั้งตรงตั้งเต็นท์นะครับ ก็มีคนมาตั้งแคมป์กันหลายนะครับผมนี่ครับผมฮอดแล้วครับผม รถหลายเลยครับ คนมาเที่ยวหลายครับวันแม่ครับผม
ไปสมุน ฮอดแล้วครับผมนั่นน่ะนี่ดอกกระเจียวนะครับผม ก็เริ่มเหี่ยวลงไปแล้วนะครับผม อันนี้ที่จริงก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวใกล้บ้านผมนี่แหละครับผม แต่ก็บ่มีโอกาสได้มาจักเทื่อนะครับ ตอนเด็กน้อยก็ขับมอไซค์มาเล่น เรื่อยนะครับผมตั้งแต่ยังบ่มีชื่อเสียงนะครับนั่นน่ะ ยังบ่ดัง หลังจากนั้นมาก็บ่ได้ขึ้นมาอีกเลย สวยงามครับฝนก็สิตกเพราะฝน <laughs> ไป ย่างไป ชมเรื่อยๆนะครับผม ชมไปเรื่อยๆ อืม
ถ้าไม่ถ่ายรูปไว้เนี่ยมันก็ไม่มีหลักฐาน
มืดตึ๊บเลยอ่ะ
โอ้ดอกมาแล้ว
โอ้ยหมอกครับนั่นน่ะบรรยากาศ อันนี้มันก้อนก้อนเมฆนะเนี่ยมาแล้วหมอก
มันลงมาหมดแล้ว
<laughs> หมอกมาแล้ว
มันบังหมดแล้ว
<laughs>
ไททันบุกโลก
เดี๋ยวฝนตกก่อน <laughs> หมอกครับนั่นน่ะกำลัง กำลังลอยเข้ามาครับผมหมอกขาวเลยครับผม เดี๋ยวก็มองไม่เห็นกันแล้ว โอ้สวย
ก้อนเมฆไหลมาแล้วก้อนเมฆไหล
อืม
เออเออ
ไปเดี๋ยวเราก็ลงไปละ
ลีโอกับยายดียิงถึงยิงถึงเขาเลย
เอาคือบ่บอกเราลงมาไปเอิ้นเราลงมาไป
กำลังลงมาน่ะ
เดี๋ยวฝนตกเนี่ยไปบ่ได้เด้อนี่ลมมาแล้วนี่ เมฆหมอกมาแล้วนี่ หมอกมาเดี๋ยวฝนก็ตกแล้วเนี่ยเร็ว ไปเรียกป้ามาไป
ฝนก็ไม่ใช่เนาะ
อากาศเริ่มแปรปรวนรีบกลับ
เออ ไปกลับบ้าน <laughs> อากาศแปรปรวนครับนั่นน่ะเดี๋ยว เอากลับบ้านก่อนนะครับผม นี่เจ้าหน้าที่อุทยานก็บอกให้ กลับกันแล้วนะครับผมบรรยากาศแปรปรวนว่าซั่นครับผม
อ้าวฟันตาฟัน
ไป คนเพิ่งมาก็ขึ้นไป <laughs> โอ้ฝนหมอกทั้งหมอกทั้งฝนเนาะ โอ้สุดยอด สวยงามอีหลีครับ <laughs> มองไม่เห็นอะไรเลย <laughs> นู่น
มือตื้อตื้อ โอ๊ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยล่วงล่วง
นี่โอทำงานสไลเดอร์ฉันเบรกไม่ทัน
โอ้สวยมากนู่น ดูดิ โอ้ครับนั่นน่ะโอ้โห บรรยากาศ น่ากางเต็นท์มากเลย เหมือนฝนจะตกด้วยนะฟ้าร้อง
ใช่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 
โอ้ได้เก็บภาพบรรยากาศให้นานารับชมอยู่นะครับหน่อยนึง <laughs> มาบ่เสียเที่ยวแล้ว ได้ชมอยู่หน่อยนึง <laughs> เอ้ฝนฝนฝนก็ปล่อยมาแล้ว เดี๋ยวเขา กลับไปขึ้นรถสองแถวเขาลงไป นี่หมอก
ก็ยังมาถ่ายรวม
ลงใกล้เดี๋ยวมันล่มอีกเด้ ฟ้าห้องมาแล้ว เดินขึ้นไปถึงไหนตา
ก็มาแค่นี้แหละ
<laughs> แค่นี้
เมื่อก่อนเนี่ยมาจากพุ่นมาฮอดนี่
เออ
ย่างกลับไปอีกโอ้โห
<laughs>
เอารถจอดไปพุ่นนี่เมื่อก่อนนะ
อ๋อโอ้ฟังพุ่นกับมีนบ่ครับ
พาญาติพี่น้องไป ฮะ
ฟังพุ่นกับมีนบ่ครับ
มีอยู่สี่ธงอันนี้ธงธงที่ห้นึ่ง
โอ สี่ธง
สี่เออไม่สี่ธงขึ้นไปพุ่นไม่ธงที่สามแต่ที่สองที่สามที่สี่
ครับผม อ๋อมันเกิดหลายจังสี่บ่ครับผม
บ่มีมีมีธงนี้หลายที่สุด
มีตรงนี้หลายที่สุดอ๋อ
ใช่
นี่ถือว่าโชคดี <laughs> ขึ้นมาโผล่
มาจากไหนกันเนี่ย
อันนี้ผมมาจากละเวครับผม ครับ
ผมบ้านอยู่นี่เองพาญาติพี่น้องขึ้นมาเลย
อ๋อตอนเด็กน้อยก็
บ้านบ้าน บ้านอยู่ทางขึ้นนั่นแหละ
ตอนเด็กน้อยก็เคยขึ้นมาครับ
อ๋อ
ขับมาเล่นน้ำมูนี่มูอยู่สามมงคลนี่
อย่าวิ่งดูอย่าวิ่ง <laughs> เดี๋ยวมันจะล้ม
<laughs> แต่ไปเฮ็ดงานอยู่ญี่ปุ่นเพิ่งกลับมาบ่ได้กลับมาโดนหรอกครับผม
อ๋ อ อืม
ก็เลยเอออยากมาเที่ยวพาหลานมาเที่ยวนี่ <laughs> มาเห็นงามกว่าเก่าเนาะ
ก็งามงามขึ้น
งามกว่าแตะกี้
แล้วก็ดูแล
เพิ่นไอ้เอามาปักมาสามเอาบ่ครับ
บ่อไม่ขึ้นเองมัน
ขึ้นมาเองบ่ครับ
ทำเป็นธรรมชาติของเขาเอง
อืม
แล้วก็ไอ้ ถ้าเป็นทุ่งพุ่นหน่อยทั้งทั้งไอ้ เทพสถิตเนี่ยเขา
ครับ
เขาปลูกเสริม
อ๋อปลูกเสริม ตรงนี้คือแบบธรรมชาติเลยแม่นบ่ครับอืมอืม
ธรรมชาติล้วนๆ
โอ้มันฝนจะตก <laughs> ครับขอบคุณครับตา <laughs> ขอบคุณครับ ไปเอากลับบ้านเอา รถสองแถวอยู่ไสล่ะ รถสองแถวรอรถสองแถวเด้อ <laughs> ไปรอรถสองแถวเฮาครับ โอ้นั่นน่ะฝนตกครับ เออ
มันตกมาแล้ววันนี้หมอกมาแล้วคนบ่มา
ดีนะมาหอดโฮมก่อนนี่ <laughs> ครับนั่นน่ะก็บ่ได้ขึ้นไปพาหมดนะครับผมมันก็ระยะทางเดินทางไปอีกสองกิโลนะครับ เฮ้ยไปบ่ไหวครับผมผมขึ้นไปเนี่ยได้ คันสองคันนี่ผมกับหอบแล้วครับผม <laughs> อ่ะ ก็ถือว่ามาเอาบรรยากาศทุ่งดอกกระเจียวนะครับผม นี่กับฝนตกพร้อมนะครับผมกับบ่ค่อยบรรยากาศบ่ค่อยเป็นใจนะครับผม อ่ะรอรถสองแถวกลับบ้านนะครับผม ตากฝนตากฝน โอ้ โอ้คือเปียกว่ะข้างนี้ไหม
ตรงนี้ว่าค่อยเปียก
เปียกหมดเลย เลยครับ เออฝนตกเนาะ ไหนพัก ไปแล้วกลับบ้านเรา เห็นแล้วสวยไหม สวย
ตก
ฝนไม่จังเม็ด
บ่มีจักเม็ด ขนาดท่านท่านฝนบ่ตกก็อยู่ต่อได้จักครึ่งชั่วโมงอยู่ย่างนี่เด้
ไม่ได้อยู่แล้ว
อืมมันบ่เป็นเรื่องมันแฉะไปแล้ว
โอเค
เดี๋ยว เอาเก็บขวดเก็บขวดน้ำเก็บขวดน้ำตัวเองมา
เออ เรา เอา
ครับ
ครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ตีมือบ่ฮอด
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
เปลี่ยนรถจะหมดเลย
<laughs> ได้
เจ็บดัก
ถึงแล้วจุด
โอ้ปวดหัวไปสไปเดอร์ไหม
เอออืม โอเคนะครับผมนานาก็ฮอดจุด หม่องรถจอดแล้วนะครับผมก็ขอบคุณนานาที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมนานาที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าว JAPAN นะครับนี่ก็เป็นอุทยานแห่งชาติไทรทองนะครับผมทุ่งบัวสวรรค์เพิ่งเปิดใหม่นะครับ คนก็มาเที่ยวหลายเติบนะครับผมแต่ก็เสียดายที่ฝนตกนะครับมื้อนี้บ่ได้เก็บภาพให้นานารับชมหลายปานใดก็ขอโทษขออภัยนะครับผมพ้อกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยว สิกลับบ้านกันแล้วครับผมครับสวัสดีครับ